ครับผมเรามาดูวาล์วน้ำกันนะครับเป็นวาล์วน้ำเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะครับผม จะเป็นสองหัวหรือหัวเดียวนะครับถ้าน้ำไหลน้อยนะครับน้ำไหลออกมาตรงนี้น้อยใช่ไหมครับ อันดับแรกที่เราจะดูเลยนะครับก็ดูตรงนี้ครับตัวกรองครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวกรองนะครับกรองอันดับแรกเลยนะครับที่น้ำเข้าไปนะครับตัวนี้จะเป็นตัวกรอง เราก็ดึงมาเลยครับตัวนี้เราดึงมาเลยครับดึงออกมาเลยนะครับผม เครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะครับถังเดียวนะครับผม ตัวนี้ครับดึงออกมาเลยนะครับผม ใช้คีมนะครับดึงออกมาเลย แล้วเราเอาไปล้างนะครับไปล้างทำความสะอาดนะครับชุดนี้เราต้องไปล้างนะครับผม เพราะอะไรครับฝุ่นมันจะเยอะมากเลยนะครับฝุ่นละอองมันจะเยอะมากถ้าฝุ่นเยอะหรืออะไร ขี้เขม่าเยอะนะครับน้ำจะเข้าไปในจุดนี้นะครับผม น้ำจะเข้าไปเบามากเลยนะครับ สองหัวนี้นะครับน้ำจะเข้าไปเบามากเลยนะครับเราต้องล้างตรงนี้นะครับ เนี่ยครับอยู่ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณนี้เราก็หาครีมนะครับ แล้วก็ดึงได้เลยครับอย่างนี้ ถ้าน้ำไหลเบาใช่ไหมครับนี่แหละครับแล้วเราก็ถอดมาล้างได้นะครับผม ถอดออกมาล้างได้เลยครับตัวนี้ แล้วอีกตัวนะครับที่เราต้องดูเลยนะครับคือตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับถ้าน้ำไหลไม่แรงใช่ไหมครับตัวที่เราต้องดูเลย เพราะนานๆไปนะครับมันจะเป็นขี้เขม่านะครับผม ตัวนี้นะครับลูกยางครับสองลูกนี้แหละครับผม ไอ้รุ่นนี้มันมีสองหัวมันก็ต้องมีลูกยางสองลูกแต่ถ้ารุ่นไหนมีหัวเดียวก็จะมี อย่างนี้หัวเดียวใช่ไหมครับหัวเดียวผมจะแกะให้ดูนะครับผม หัวเดียวก็จะมีลูกยางลูกเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับให้ดูทั้งสองอย่างมันต่างกันตรงไหน ระหว่างลูกยางหัวเดียวกับสองหัวนะครับผมอันนี้หัวเดียวนะครับผม แต่หลักการเดียวกันนะครับเราก็ต้องถอดออกมาเลยนะครับถอดออกมาเหมือนกัน ผมก็ถอดออกมา จะมีลูกยางครับจะมีลูกยางหมดเลยหัวเดียวก็มีลูกยางครับหัวเดียวก็มีลูกยางเหมือนกัน ลูกยางแหละครับตัวนี้จะเป็นตัวปัญหาครับ ถ้าน้ำไหลไม่หยุดก็ตัวนี้แหละครับ เห็นไหมครับลูกยางก็จะมีทุกตัวเลยนะครับผม อันนี้หัวเดียวนะครับถอดออกมาเลยก็ลูกยางถอดลงมาล้างเลย นี่ครับลูกยางลูกนี้แหละครับเราถอดออกมาล้าง ถ้ามันแข็งตัวเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับน้ำจะไหลไม่หยุดนะครับ ถ้าแข็งตัวนะครับน้ำจะไหลไม่หยุดเลยนะครับลูกยางลูกพวกนี้นะครับผม ถ้าน้ำไหลครับอันดับแรกน้ำไหลไม่หยุดใช่ไหมครับไหลตลอดนะครับเราแกะออกมาก่อนนะครับมาล้างก่อน ล้างก่อนนะครับล้างก่อน ถ้าล้างไม่หายนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนลูกยางนี้ได้นะครับ ไปหาลูกยางที่ว่ารุ่นคล้ายๆกันอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับมันจะเปลี่ยนกันได้นะครับบางรุ่นมันจะคล้ายๆกันแหละครับผม เราสามารถทดแทนกันได้เลยนะครับ ในกรณีที่ว่าน้ำไหลไม่หยุดนะครับ นี่แหละครับลูกยางตัวนี้แหละครับตัวปัญหา ไหลตลอดนะครับปิดวาล์วแล้วก็ยังไหล คือลูกยางตัวนี้นะครับต้องดูเป็นอันดับแรกเลยไม่ว่าสองหัวหรือหัวเดียวนะครับจะคล้ายกันนะครับผมจะคล้ายกัน เราต้องถอดมาเปลี่ยนนะครับถอดมาเปลี่ยนอย่างเดียว ถ้าล้างแล้วไม่หายนะครับโทษทีถ้าล้างไม่หายก็เปลี่ยนไปเลยครับผมหามันจะมีขายนะครับลูกยางอย่างนี้จะมีขายอยู่ หรือว่าไปหาของที่ว่าบางเครื่องครับจะคล้ายๆกันนะครับบางเครื่องก็ไม่ได้เสียนะครับเราก็เอามาเปลี่ยนได้ ตัวนี้นะครับผม ในกรณีที่น้ำไหลไม่หยุดนะครับไหลตลอดนี่ครับลูกยางตัวนี้แหละครับอันดับแรกเลย ที่เราต้องดู ถ้าน้ำไหลน้อยก็ดูตัวนี้ครับถอดออกมาเปลี่ยน ถอดออกมาล้างครับถอดออกมาล้างไม่ใช่มาเปลี่ยนครับถอดออกมาล้างครับผม ประมาณนี้แหละครับวาล์วเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะครับผม ที่เราต้องดูกัน นี่แหละครับ จะมีประมาณนี้ นะครับมันจะมีสปริงอยู่ด้วยนะครับระวังสปริงข้างในนะครับผม จะมีสปริงอยู่ด้วยนะครับตัวนี้ จะมีสปริงอยู่เห็นไหมครับมันจะคอยยืดหยุ่น แกะออกมาระวังสปริงอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นไม่มีปัญหา ครับผมจะมีสปริงอยู่ทุกตัวแล้วครับ ไม่ว่ารุ่นไหนรุ่นไหนนะครับรุ่นนี้ ครับผมฝากแล้วก็แชร์ผมด้วยนะครับ